พี่ครับเอ่อ ผมไม่มีตังค์ผมกินข้าวได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับใช่ไหมครับเอ่อมีอะไรบ้างครับผมกินได้อะไรบ้าง
กินได้ค่ะ มีน้ำตกส้มตำคอหมูย่าง
อ่าฮะ โอเคผม พี่ครับทุกคนวันนี้ผมกำลังจะไปหาของกินแต่ผมไม่มีตังค์นะครับทุกคนแล้วก็ผมจะลงทำวันนี้ถ้าผมไม่มีตังค์เขาให้ผมกินข้าวฟรีไหม Let's go guys ตอนนี้ผมออกจากบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ Hello good morning
Hello, good morning.
ตอนนี้ผมจะส่งเบน ที่ทำงานเขาจะไปเปิดร้านแล้วก็ ผมจะไปหากองฟรีดีอ้วนผมไม่มีตังค์ช่วยด้วย
ไม่ช่วยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ช่วย คุณต้องช่วยตัว
คุณคิดว่าอะไรวันนี้ผมไม่มีเงินเขาจะให้ผมกินเขาอะไรไหมข้างข้างถนนนะ
ก็คนไทยเป็นคนใจดีนะ ก็ต้องลองดู
อือฮึ โอเคทุกคนอันนี้ก็ผมรู้จักคนไทยใจดีแต่วันนี้จะผมจะรู้เลยนะทุกคน หิวข้าวมากแต่ไม่มีเงินเลยแหม acting เกินไปไหมหักห้าสิบบาท รถติดทุกคน คนตอนนี้ผมจอดรถแล้วแล้วก็ลานจะอยู่ประมาณแบบนี้อันนี้ถนนแล้วก็ลานอยู่ที่นู่นแล้วก็ผมจะเดินไปนะ <laughs> แต่ผมคิดว่านะผมเชื่อนะเขาจะให้เราหมวนมีไก่ย่างทุกคน หมวนมีไก่ย่างแล้วก็ หมูย่างด้วย โอเคเราจะลงไปคุยนะ คนลานจะเป็นแบบนี้ ฮัลโหล สวัสดีครับ พี่ครับเอ่อ ผมไม่มีตังค์ผมกินข้าวได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับใช่ไหมครับเอ่อมีอะไรบ้างครับผมกินได้อะไรบ้าง
กินได้ค่ะ มีน้ำตกส้มตำคอหมูย่าง
อ่าฮะ โอเคผม พี่ให้ให้ผมกินข้าวได้นะโอเค
ได้ค่ะ
โอเคอันนี้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
อันนี้หมูย่างนะ
จ้ะ
โอเคเอาวันนี้ เอาวันนี้ หนึ่ง มีแค่นี้ใช่ไหมครับ
แล้วก็มีส้มตำ
มีส้มตำแล้วก็อันนี้โอเค
แล้วก็มีข้าวเหนียว
อยากกินส้มตำแล้วก็เอาหมูโอเค โอเคผม
ตำอะไรดีคะ
อ่า
จะเอาตำอะไรดีคะ
เอา ส้มตำแบบ อ่าไม่ใส่ปูไม่ใส่ปูแต่ส้มตำส้มตำก็ได้ตำไทย
ตำไทย โอเค
ตำไทย โอเคทุกคนเราสั่ง ตำไทยแล้ว พี่กำลังจะทำให้กินตำไทย พี่อันนี้เปิดร้านกี่ปีแล้วครับขอโทษที่รบกวนนะ
สิบแปดปีแล้วค่ะ
สิบแปดปีอืมนานมากอยู่ตรงนี้ตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ร้านจะทุกคนเป็นแบบนี้ ข้างข้างถนน อืมโอเคของเรากำลังจะตักแล้วนะครับ โอ้ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากมากผม หิวมากเลยแบบ ไม่ได้กินข้าวเลย ขอบคุณมากแต่ปกติไข่ยังไงครับปกติราคาเท่าไหร่ส้มตำ
ปกติส้มตำสี่สิบบาท
สี่สิบบาทแล้วก็หมูย่าง
หมูหกสิบ
โอเค ขอบคุณมากมาก อืมพี่จะตำแบบนี้ อันนี้ใส่อะไรครับ
น้ำปลา
น้ำปลาโอเค อืมโอเคทุกคนเราจะ เราจะไปนั่งโลที่นู้นที่ทำให้แสนโลโก้ให้เราอยู่ที่นู้นนะ ผมนั่งที่นู้นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ โอเคโอ้ตรงนี้มีหมู หมูย่างเยอะมากชิ้นใหญ่มากทุกคน โอเคขอบคุณมากมากครับขอบคุณมาก โอ้พี่ทำสะอาดให้ขอบคุณมาก Thank you so much โอ้พี่เขาใจดีมากทุกคนเขาทำสะอาดให้ยังด้วยแล้วก็ ให้เรากินฟรีด้วยโอเคโลอาหารมาแล้วก็ ผมคิดว่าผมจะกินฟรีแต่หลังจากผมกินเสร็จแล้วผมจะจ่ายเงินให้พี่นะ อันนี้ผมแบบลองใจเฉยๆนะแต่พี่ไม่ได้กินสักสองครั้งนะผมแค่ถามว่าพี่ผมกินข้าวได้ไหมพี่บอกโอเคกินข้าวได้แต่ผมไม่มีตังค์เขาบอกว่าไม่เป็นไรโอ้โหดีใจมากๆทุกคนโอเคโลอาหารมาแล้วก็เจอกันนะก็บรรยากาศแบบนี้มาผมคิดว่าอันนี้ลูกของ ผีแล้วก็เหมือนแบบ ครอบครัวครอบครัวทำงานกัน แล้วก็เรานั่งแบบนี้นี่ผมจะให้ดูอันนี้ นี่ นี่หมูย่าง โอ้ผมรู้สึกดีมากจริงๆนะดีมากๆเลยทุกคน ที่แบบไม่ได้กินครั้งที่สองกินแค่ครั้งเดียวแล้วก็บอกโอเคกินได้ไม่มีตังค์ไม่เป็นไร โชว์โอเคส้มตำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ออกมาให้ โอเคขอบคุณครับพี่ โอ้ให้เยอะมาก <laughs> ให้เยอะมากทุกคนแล้วก็ ต่อไปพี่จะให้หมู หมูข้างทางถนน
ติดมันไม่ติดมันจ๊ะ
อ่าไม่เอาติดมันครับเพราะว่าเอ่อเอาที่แบบ
ติดนิดนึงได้ไหม
เอานิดหน่อยได้ครับนิดหน่อยได้ครับ โอ้ ปกติขอโทษปกติราคานี้เท่าไหร่ครับ
ปกติถ้าเป็นชิ้นก็จะเป็นร้อยหนึ่งร้อยยี่
ผมผมแค่กินนิดเดียวนะผมอยากได้นิดนึง
ได้ได้ได้ ได้
โอเคขอบคุณมาก ตอนแรกพี่เขาจะให้เราชิ้นใหญ่ๆเลยนะทุกคน อืมโอเคส้มตำมาแล้วเราจะดูโอ้โหจานใหญ่มาก ส้มตำเนี่ย แล้วก็แดกตรงนี้อากาศดีมากบรรยากาศ บรรยากาศดีมากทุกคน โอเคเดี๋ยวหมูมาแล้วก็เราจะ กินแบบด้วยกัน แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วย อืมโอเคสมมติว่าถ้าผมจะถามหน้านี้เท่าไหร่อันนั้นเท่าไหร่สมมติอันนี้แบบร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบผมจะให้พี่แบบเพิ่มแบบรางวัลนะ ให้อาหารเวลาผมไม่มีตังค์โอเค โอ้ทุกคนหมูย่างกำลังจะ หอม <laughs> หอมเข้า อ่าฮะฮะเข้าใจเลยนะทุกคนทงใจเลยนะครับ พี่ก็กำลังจะทำ ร้านไม่ใหญ่มากแต่ใจใหญ่มาก เราต้องมีใจใหญ่ไม่ใช่ร้านใหญ่ไม่ใช่เงินเยอะนู่นนี่นั่นต้องใจใหญ่ อันนี้เลย ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากๆมีเขาไหมครับ
ข้าวเหนียวมี
ข้าวเหนียว ผมถามแบบผมใจกันไปแล้ว โอ้ทุกคน look at this man wow หมูติดมัน น้ำจิ้มโอ้โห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  ทุกคน look at this man แล้วก็เราจะกินกับข้าวโอเคขอบคุณครับ พี่ครับผมเอานิดหน่อยได้ไหมอันนี้เยอะมากขอบคุณมากเพราะว่า ผมไม่อยากเปลืองแบบไม่อยากเปลืองเพราะว่าพี่เขาให้เราฟรีแต่เราไม่ต้องกินเยอะขนาดนั้น โอเค ขอบคุณครับ โอเคทุกคน อ่าเราจะ
แบตก็จะหมดมันจะดูอีกแล้วเยอะ
ลองชิมส้มตำก่อนนะโอ้โหน้ำละลายเลยทุกคน เราของฟรีเลยด้วยนะ
ตัวอาทิตย์
อืม โอ้โห ผมคิดว่ารสชาติอันนี้เราหาไม่ได้จากห้าดาว ผมชอบน้ำมัน
จะลองอ่ะเมื่อเช้าคนมันเงียบเลย เงียบไม่ได้
ส้มตำอร่อยมากทุกคน ตัวนี้ผมจะกินข้าวเหนียวผมใช้หมดเลยนะ ข้าวเหนียวกับหมูย่างโอ้โหชิ้นใหญ่ๆ หมูสุกดีมาก มันก็ยังติดมันอยู่ครับทุกคน โอ้โหโอเคเราจะลองชิม ใส่น้ำจิ้มแบบนี้โอ้น้ำจิ้มก็เหมือนตามสดเกินไปเลยนะ โอ้โห อร่อยมาก บอกให้ทุกคนผมจะกินข้าวก่อนเพราะว่า ผมจะกินอร่อยอร่อยแบบอืมอืม ส้มตำกับข้าวเหนียว อืม อร่อยมาก อืม ผมชอบนะใส่พี่เขาใส่ดีมากๆทุกคน ใส่ดีมากๆแล้วก็ทำอาหารอร่อยด้วย โอ้โหโหโหส้มตำอร่อยแล้วก็หมู อร่อยกว่าส้มตำอีกแล้วก็ส้มตำอร่อย อืมโอ้โหโหทุกคนนิ่มมากหมูแบบ โอ้โหโห ใส่น้ำจิ้มแบบนี้ น้ำจิ้มก็พี่ทำแบบสดๆเลยนะอ้าฮ่าฮ่าฮ่า อืม โอ้ ขอบคุณมากมากพี่ขอบคุณมากมาก โอ้โห พี่เอามะนาวให้ด้วยโอ้ทุกคน โอ้นี่ใจผม อืม ไฮโยมากผม เหนือเหนือแตกเลยไม่รู้เห็นไม่เห็นแตก เหนือแตกเต็มเลยนะรสชาติอร่อยมากทุกคน อร่อยมาก อืม ปากผมไม่หยุดเลยฮะ หมูชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ มันมันหอมหอม อร่อย อืม บรรยากาศดีมากทุกคนนะ ว้าว แต่ผมเห็นหลายคนมากินนะเพราะว่า รสชาติอร่อยมาก อืม ทุกคำกิน ทุกคำอร่อยกว่า คำแรก <laughs> ผมคิดว่า ผมเมมแล้ว ผมตั้งมันนี้กลับเอากลับบ้านได้เหรอผมไม่รู้จักเพราะว่า ยังเยอะอยู่ผมแบบไม่อยากเปลืองอะ เสียดายอร่อยขนาดนั้น ไม่อยากทิ้งเลยอะ แต่คนไทย ใจดีมาก ใจดีมากๆทุกคน โอ้ยทุกคนกินข้าวก่อนเราก็หลังจากกินข้าวเสร็จ ผมจะพยายามใจกันนะ โอเคทุกคนผมกินข้าวเสร็จแล้วครับผมกินเท่าที่ผมไหวจริงๆพี่ให้เขาเยอะมากแต่ผมกินได้ประมาณนี้โอเคเราจะไปคุยกับพี่นะ โอเคขอบคุณมากพี่ ปกติตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะส้มตำเท่าไหร่
อ๋อส้มตำสี่สิบ
ไก่เอหมูเท่าไหร่ครับ
หมูหกสิบข้าวเหนียวห้าบาท
หกสิบ โอ้ขอบคุณมากมากพี่อันนี้ให้ผมฟรีจริงๆเลยเหรอ
อ่า
อ๋ออันนี้เด็กของพี่เหรอ
ได้
อ๋ออันนั้นด้วยเหรอ
ใช่
โอ้พี่มีส่งเด็กฮัลโหล สวัสดีครับ โอ้สวัสดี <laughs> เป็นอะไรที่ต่อโอเคพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ แต่ผมคิดว่า ผมใจพี่นิดหน่อยก่อนดีกว่าแบบ พี่ให้เรากินอาหารฟรี <coughs> ไม่เยอะแต่อันนี้พี่เอาไป
อ้าว
<laughs> ผมพูด <laughs> ผมอยากแบบอ่าเรียกว่าอะไรภาษาไทยผมอยากลองแบบถ้าผมไม่มีเงิน อ่าพี่จะให้เรากินไหม อ่ะ
อ๋อ
โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
กินได้หนู
โอเค
หนูก็บางทีก็จะจัดก็ขอขอกินเหมือนกันแบบคนเดินถนนน่ะ
โอเค ครับครับ
บางอ่ะก็ให้กิน
แต่ขอบคุณมากมากพี่ขอบคุณมากมากจากใจเลยนะโอเค bye bye นะสวัสดีครับ โอเคทุกคนว่า now we are going back โอ้โหไม่ใช่ภาษาอังกฤษตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะครับ ผมให้ตังค์พี่แต่แบบ ไม่ให้เยอะมากจริงๆผมมีอยากให้เยอะมากนะแต่ผมก็ตัวเองก็ยังไม่มีเยอะแต่วันหนึ่ง วันหนึ่งทุกคนผมสัญญานี้นะวันหนึ่งผมจะให้เท่าที่ผมไหวไหวแบบมากๆโอเคทุกคนผมรู้สึกดีมากแล้วก็เหงื่อแตกแล้วก็ เขาบอกว่าประเทศเราบอกว่าเวลาเรากินข้าวเราก็เหงื่อแตกแปลว่าไอ้ไอ้ไอ้อร่อยมากโอเคทุกคนตัวนี้ ถ้าชอบชอบวิดีโอเรากดไลค์กด subscribe กด share support us support us man โอเค bye bye เจอกันใหม่นะครับ